นี่เป็นเมนูที่อยู่ที่ร้าน นางแหนมเนืองนะครับ เป็นเปาะเปี๊ยะทอดนะครับ นี่ก็คือแหนมเนืองนะครับ แหนมเนืองร้าน นางแหนมเนืองที่จังหวัดนครพนม วันนี้เรียกว่าบุญบี่นะก็เป็นเส้นขนมจีน นะครับ เดี๋ยวนะน้ำจิ้มนี่เราทำยังไงนะครับ
ค่ะ
น้ำจิ้มของ
ค่ะน้ำจิ้ม
เนี่ยทำใหม่ๆสดๆทุกวัน
ต้มทุกวันค่ะต้องต้มค่ะทุกวันที่เอามาต้มแต่ว่าจะจะจะทำหม้อใหญ่นี่
อืม
วันหนึ่งทำวันหนึ่งขายสามวัน
อืม
อ่าหม้อหม้อใบขนาดเนี้ย ทำ ถ้าถ้าไม่ทำแบบนี้นี่มันทำทุกวันแต่ก่อนทำทุกวันมันทำไม่ไหวมันขายดี ยังไม่ยังไม่ทันจะปิดร้านเลยหมดอ่ะก็ต้องไปทำใหม่ต้องใช้เวลา
อืม
ผัดทำเคี่ยวเสร็จก็ประมาณสามสี่ชั่วโมง
เชื่อ ใครเทให้เนี่ยงงเป็น
นี่เป็นผักสด
ไม่เคยฟัง
ก็เอาไปทำอาหาร
อื
จะผัดเหมือนกับกินผัดกะเพราอ่ะ
ม
เราไปทำ
ชาบ้าง <laughs>
ไม่มันชามันมีรสชาติฉุน
ใช่ช่วยย่อยช่วยย่อยช่วยย่อยแต่มันลิ้นชาไง
เออ
ครับนี่ฮะเจ้าของร้าน ที่นางแหนมเนืองที่จังหวัด นครพนมนะครับ สวยไหมครับนี่ฮะ นี่ฮะเจ้าของร้านเลยนะครับ